โรคแพ้ภูมิตัวเองคือภาวะของเม็ดเลือดขาวที่ทำงานผิดปกติ โดยปกติแล้วเซลล์เม็ดเลือดขาวจะทำหน้าที่ทำลายเชื้อโรค แต่ในคนไข้ที่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง เซลล์เม็ดเลือดขาวจะไปทำลายเซลล์ปกติของร่างกายทำให้เกิดการอักเสบ โรคแพ้ภูมิตัวเองเกิดจากการขาดสมดุลของภูมิคุ้มกันทำให้เซลล์ภูมิคุ้มกันทำงานไวเกินไป มีเซลล์ในระบบภูมิคุ้มกันเอง ที่ทำหน้าที่ในการยับยั้งการทำงานที่ไวเกินไปของภูมิคุ้มกัน วิธีการแก้ไขโรคแพ้ภูมิตัวเองก็คือการสร้างสมดุลให้กับระบบภูมิคุ้มกัน คือร่างกายจะต้องมีภูมิคุ้มกันธรรมชาติขึ้นมาก่อน จากนั้นเซลล์ยับยั้งก็จะถูกกระตุ้นให้เกิดขึ้นมา ขอแนะนำ 4 Life ทรานสเฟอร์ แฟกเตอร์ Tri Factor Formula ผลิตภัณฑ์ภูมิคุ้มกันธรรมชาติที่สามารถถ่ายโอนข้อมูลภูมิคุ้มกันได้ ต้องการทราบรายละเอียดของผลิตภัณฑ์โทร 084 125 0585